อ พลาดไป กดลบวิดีโอไปเฉยเลย <laughs> ก็เลยต้องอัดใหม่นะครับอัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะขออนุญาตนะครับคือเมื่อกี้ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ มือไปโดนทำให้เราเผลอลบวิดีโอไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับเดี๋ยวแฟนคนที่เข้ามาชมไม่ทันเนี่ยจะไม่ได้รับชมก็ขออนุญาตอัดใหม่นะครับ ก็คือ ปีใหม่แล้วนะครับปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งนั้นนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกๆคนนะครับ ปีนี้ก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของดาวเด่นเลขดังนะครับก็ เราจะพูดเรื่องชงก่อนนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของนักโหราศาสตร์นะครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับแต่ว่าเราก็ต้องให้ข้อมูลอันนี้ไปนะครับก็คือปีชงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันเป็นปีเสือ นั้นแล้วเนี่ยคนที่โดนชงเนี่ยก็คือคนปีลิงปีวอกนะครับวอกนี่จะชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็จะมีมะเสงงูเล็กปีกุลปีหมูปีขานตัวเองก็โดนชงนะแล้วมันก็จะแบ่งเป็นว่า วอกชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีคักก็คือปีขาน ปีขานชงตัวเองนะครับ แล้วเขาบอกว่าปีเฮงก็คือกรรมเก่าจะตามทันนะครับคนที่มีกรรมนะ จะเป็นทั้งกรรมในอดีตชาติหรือกรรมในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีข้อกรรมในปีนี้คือปีงูเล็กปีมะเสงนะครับส่วนปีผัวนะครับปีผัวก็คือจะมีปัญหาเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะก็คือคนปีหมูคือเป็นปีกุลวิธีแก้ชงนะครับ ถ้าเอาแบบไทยก่อนเอาแบบไทยก็คือปีวอกเนี่ยนะปีวอกชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกว่าให้กินมังสวิรัตินะอ่า อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้หรือจะกินรวดเดียวสิบวันก็ได้นะครับเพื่อเป็นการอ่า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็กินเจได้ก็ได้กิน มังสวิรัติก็ได้นะให้แล้วก็ให้สวดมนต์ทำบุญเก้าวัดนะครับนะไปทำบุญเก้าวัดนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะเองนะเป็นปีคักเนี่ยเขาบอกให้ปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือนะปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือนะอ่าเขาบอกว่า ปีเฮง คนที่บอกว่ากรรมเก่าตามทันนะครับจะต้องชดใช้กรรมเป็นคนปีงูเล็กปีมะเสงเนี่ยให้ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วก็ให้บูชาปางนาคปกหรือไปวัดไปวัดต่างๆเนี่ยให้ทำบุญเนี่ยกับ วันวันเสาร์ก็คือพระนาคปก ปีผัวที่ที่จะมีปัญหาสุขภาพก็คือคนปีกุลนะครับให้บริจาคน้ำดื่มน้ำปานะทั้งหลายนะครับถวายโลหิตนะก็คือบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทยนะครับถวายโลงศพคนไร้ญาติอันนี้ทำแบบไทย แต่ถ้าหากว่าทำทำบุญตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่วัดจีนไม่ว่าจะเป็นวัดมังกรกมลาวาสวัดแรงเนยีหรือว่าวัดนาจาที่ชลบุรีนะหรือว่าศาลเจ้าพ่อเสือที่เสาชิงช้าหรือว่าศาลเจ้าพ่อเสือที่บางบอนนะครับนะก็จะมีเจ้าพ่อเสือที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ฝั่งธนนะครับที่บางบอนก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วมีพระเนี่ยทำพิธีนำสวดแล้วก็ปัดเป่า อวมงคลสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวนะครับเขาก็จะมีคนเจ้าหน้าที่ทำทำให้ก็เสียเงินอย่างเดียวใช้ได้เอาไปแต่ตัวนะครับก็คือทำแบบจีนแล้วก็ทำแบบไทยก็คือปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะถวายหลอดไฟถวายน้ำนะถวายเติมน้ำมันตะเกียงอะไรเนี่ยเราก็ทำไปนะครับ นะเขาบอกว่าคนที่ชงนะไม่ควรไปงานศพนะครับไม่ควรไปงานอะไรทั้งนั้น ก็ตรงกับทางสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโควิด ใช่ไหมเราไปงานศพเราไปงานเลี้ยงแต่งงานงานมงคลสมรสหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องเจอคนเยอะๆเวลาเราดีใจเจอญาติมิตรสหายลงไปคุยกันเสร็จปุ๊บนะมีการจับไม้จับมือถือเนื้อถึงตัวกันเนี่ยนะหรือบางทีลงไปนั่งลงไปกินเลี้ยงเนี่ยนะเราก็ต้องถอดแมส นะเราก็ไม่รู้จะติดเชื้อมาตอนไหนก็คืออาจจะติดเชื้อมาจาก บ่อยที่มาเสิร์ฟหรือว่าอาจจะติดเชื้อจาก สัมผัสกับ วัตถุอะไรก็แล้วแต่นะที่คนเขาไม่สบายเขาเขาจับถูกเราเราก็ไปจับถูกเขาเนี่ยนะครับนะหรือใครก็ตามที่ป่วยอยู่แล้วไม่ไม่ยังไม่แสดงอาการเนี่ยอาจจะแพร่มาทางเราก็ได้เพราะเขาบอกว่าโอไมครอน นะติดเชื้อง่ายกว่าเดลต้าสามสิบเท่านะครับ <laughs> เออเขาบอกว่าอันนี้ก็เท่ากับว่าเขาห้ามมาแต่โบราณกาลว่าไม่ให้ไปงานมงคลสมรสต่างๆไปงานเลี้ยงงานศพก็ห้ามไป ถ้าเราไม่ไปไหนเราไม่ไปไหนไม่ไปเจอใครในโอกาสที่จะไม่ติดเชื้อก็จะโอเคมากนะครับ นะอ่าทีนี้เขาบอกว่าอ่า โปรโมชั่นพูดเรื่องโปรโมชั่นแล้วกันนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับในช่วงรับปีเสือนี่นะครับเขาบอกว่าถ้า คนที่มีปัญหาเยอะๆนะคนที่มีปัญหาเยอะๆผมเพิ่งได้ วัตถุมงคลมาสองอย่างนะครับก็คือผานพลิกชีวิตนะบางคนที่มีคดีความนะครับโดนฟ้องร้องนะครับนะจะต้องติดคุกติดตารางนะครับจะต้องชดใช้นะถูกฟ้องล้มล้มละลายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีคดีความเนี่ยผานพลิกชีวิตเนี่ยนะครับก็จะทำให้กลับร้ายเป็นดีพลิกฟื้นชะตากลับหน้ามือเป็นหลังมือให้หลุดพ้นเขาเรียกว่าตัวรอดคุกนะครับก็ได้มาหนึ่ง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 อย่างแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือ ต่อเงินต่อทองที่ได้จากจังหวัดน่านเนี่ยก็หมดแล้วนะตอนนี้ได้ต่อเงินต่อทอง ชุดใหม่มานะครับเป็นของเจ้าอาวาสอีกเจ้าหนึ่งนะฮะนะก็ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ของผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า เนี่ยนะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับก็สนใจก็ติดต่อมานะครับนี่ก็เข้าเรื่องของเรานะเออช่องของเราเนี่ยมันเป็นช่องให้หวย <laughs> นะครับก็เข้าเรื่องสักทีนะ คือหวยงวดนี้มันจะไปออกวันที่สิบเจ็ดนะ เพราะว่าตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าวันที่สิบหกเป็นวันครูเขาก็เลยไม่ให้ออกหวยก็เลยต้องเลื่อนมาอีกวันหนึ่งนะครับเพราะสิบหกเป็นวันครูสิบเจ็ดก็เลยเป็นวันออกหวย <laughs> นะตั้งแต่ปีห้าเก้าเป็นต้นมานะ ก็ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองเป็นวันพระพอดีนะครับ นะเขาบอกว่าวันพระวันโกนเนี่ยมันมีเบิ้ลมีหาม เออมันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเป็นสถิตินะ นะก็บอกว่าเก้าขั้นตอนเหมือนเดิมท่านก็เตรียมจดแล้วกันนะ ก็คือข้อหนึ่งหวยออกวันจันทร์มีเลขสอง กำลังของพระจันทร์เลขสองก็คือสิบห้า หนึ่ง ห้านะครับจดไปนะข้อสองหวยออกวันจันทร์กลางเดือนมีให้เลขมีเลขให้เลือกเนี่ยก็คือหนึ่ง สาม เก้านะครับ ข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองก็บอกว่าสถิติเนี่ยหวยออกวันจันทร์เนี่ยจะมีเลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าเป็นตัววิ่งถ้าถามผมว่าวิ่งตัวไหนผมบอกว่าสาม เดี๋ยวมันมีเหตุผล นะครับ หวยออก วันจันทร์ ข้อห้าหวยออกเดือนมกรานะเป็นปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วหวยออกมกรามกราคม นะ ก็จะมีศูนย์ แปด สามให้เลือกนะ ข้อหกตารางเลขล็อกบอกว่าถ้าสามเด่น มีตัวไหนบ้างให้ซื้อได้ก็มีสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ดนะครับ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดให้เลือกนะครับ นะลัคทวารสังสะเป็นเลขเจ็ดงวดนี้เมื่อลัคทวารสังสะเป็นเลขเจ็ดก็ มีเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปดให้เลือกนะฮะท่านผู้ชมก็ฟังไปก่อนเนาะข้อเจ็ดสัตตเลขเนี่ยสี่เป็นทนังเจ็ดเป็นโภคานะครับสี่เป็นทนังเจ็ดเป็นโภคานั้นเจ็ดมันก็น่าจะมีบทบาทนะงวดนี้นะไม่รู้มันจะมาเปล่านะครับ เอาเป็นว่าทักษามหาลูกนะครับ หวยออกวันจันทร์คราวนี้จันทร์เนี่ยนะครับ นะ เป็นมูลละด้วยแล้วจันทร์เป็นมหาอุดในนวางด้วยฉะนั้นแล้วจันทร์คือเลขสองเนี่ย มีบทบาทแน่นอนนะหวยออกวันจันทร์จันทร์เป็นมหาอุดจันทร์เป็นมูลละถือว่าจันทร์มีมีอิทธิพลสูงนะครับแล้วบนหัวของทักษามหารูปนี่มีลูกค้า บางคนถามมาว่า ทักษามหารูปบนหัวเป็นตัวเลขอะไรงวดนี้ มันไปอยู่กับเจ็ด สอง เจ็ดอยู่ด้วยกันนะครับมันไปอยู่กับเจ็ดนะ แล้วหกก็เด่นนะหกเป็นเดชแปดเป็นสีสองเป็นมูลละนะครับโอเค แล้วข้อเก้าข้อสุดท้ายข้อเก้าข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า ลัคนาเวลาหวยออกในภาพใหญ่ของราศีจักรเนี่ยมันย้ายจากพฤษภนะไปลงที่มิถุนแล้วนะพอ ลัคนาไปอยู่มิถุนเนี่ยมันเพิ่งยกเข้ามาได้สององศากว่ามันก็จะเป็นโคตรนวางนะครับเป็นโคตรนวางพระอาทิตย์ก็เป็นโคตรนวางเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยพระอาทิตย์เพิ่งยกได้หนึ่งองศากว่าเองนะครับก็ถือว่าหนึ่งเป็นโคตรนวางสี่ก็เป็นโคตรนวางลัคนาเป็นโคตรนวางนะครับมันเกาะบ้านหกหมดเลยนะเออถือว่า มีมี นัยสำคัญนะครับนั้นลัคนาเกาะบ้านหก ธนุลักษ์เกาะบ้านหก ลัคทวารสังสะเกาะบ้านสี่ นะทสมเกาะบ้านหก อาทิตย์เกาะบ้านเจ็ดจันทร์เกาะบ้านหกแม่เห็นไหมมันมีสี่มีเจ็ดมีหกเนี่ย น่าสนใจน่าสนใจนะครับนี้เราก็มาแจงรายละเอียดกันนะครับ เขาบอกว่าเมื่อลัคนาอยู่ราศีมิถุนบ้านเบอร์สี่ กาลีของตนุลักษ์ก็ต้องเป็นเลขสาม สี่ที่เป็นตนุลักษ์นะครับสี่ที่เป็นตนุลักษ์ของลัคนาเวลาหวยออกมันเลยกลายเป็นกาลีของลัคทวารสังสะ กลายเป็นว่ากาลีมี สองตัวแล้วนะมีสี่มีสามนะครับแล้วหวยออกวันจันทร์ อาทิตย์เป็นกาลีวันก็เลยกลายเป็นว่ากาลีมีทั้งสี่มีทั้งสามมีทั้งหนึ่งนะครับอ่าเป็นกาลีนะแต่ว่ามันจะมีสถิติที่ว่ากาลีจะมาตัวหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าสี่ สาม หนึ่งเนี่ยตัวไหนมันน่าสนใจที่สุดผมบอกแล้วว่าสามน่าสนใจที่สุดเพราะสามมันเพิ่งยกแล้วสามมีกำลังเมื่อสามมีกำลังเนี่ยนะครับเป็นกาลีด้วยเนี่ยสามก็น่าจะมีบทบาทนะครับ นะแล้วเขาก็บอกว่า ดาวศูนย์นะดาวศูนย์ก็มีบทบาทดาวแปดก็เป็นเกษตรนะอาทิตย์เป็นโคตรนวางนั้นแล้วก็ถือว่า ดาวเด่นเลขดังงวดนี้ เลขที่น่าจับตามองก็คือศูนย์ หก แปด สาม สอง ศูนย์ หก แปด สาม สอง นะครับ สามเด่นสองเด่นแปดเด่นนะแล้วก็ไอ้ศูนย์ หกเนี่ยอาจจะลองลงมานะฮะถ้าถามว่าสองตัวล่างเนี่ยนะครับ จะซื้ออะไรดีก็ มันมีตัวเลขโชว์อยู่นะครับมันมีตัวเลขโชว์อยู่ว่า สาม ห้า สาม หกเนี่ย น่าสนใจ น่าสนใจ นะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ เนี่ย จากที่เราคำนวณออกมานะคำนวณออกมาก็มีสาม ห้า สาม หกที่น่าสนใจศูนย์ก็น่าสนใจแปดก็น่าสนใจดังนั้นแล้วที่ผมบอกว่า ศูนย์ หก แปด สาม สองเป็นตัวเด่น นะแต่สามกับหกกับเก้าเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ข้างล่างก็ได้นั่นแล้วที่บอกว่า เลขวิ่งเป็นเลขสามเด่น สามมันต้องมีสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด นะแล้ววันพระวันโกนนั้นมันอาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็อาจจะเป็นสาม สามก็ได้ใครจะรู้ <laughs> ถ้าเกิดเป็นสาม สามขึ้นมานี่นะมีเฮเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็โดนกินทั่วหน้า <laughs> นะครับงั้นแล้วใครที่อยากที่จะเข้าห้องหวยนะครับเข้าห้องหวยก็ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมนะจะโทรมาดูดวงจะโทรมาถามเรื่องสอบถามเรื่อง วัตถุมงคลนะครับที่ผมเพิ่งได้มาก็คือผานพลิกชีวิตนะครับคนที่มีคดีความคนที่มีแต่ความลำ ผานพลิกชีวิตนี่ปลุกเสกมาแล้วอย่างดีนะครับโบราณกาลเขาบอกว่าพื้นดินแตกระแหงแข็งแค่ไหนก็ตามเนี่ย ผานเนี่ยที่เวลาที่เราให้วัวลากไปเนี่ยผานมันจะพลิกฟื้นแผ่นดิน พลิกได้หมดนะครับนะเขาก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นเคล็ดลับ เอาผานพลิกชีวิตเนี่ยมา เรียกว่าปลุกเสกนะครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เลี่ยมเลี่ยมไว้ห้อยคอครับ สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> นะแล้วก็ต่อเงินต่อทองที่ได้มาจากจังหวัดน่านนะหมดแล้วนะครับก็ได้มารุ่นใหม่ ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับเป็นของวัดอีกวัดหนึ่งนะครับหลวงพ่อเขาก็ปลุกเสกมาก็บอกว่าให้ช่วยขายนะแล้วได้เงินไปทำบุญนะครับก็ยังมีต่อเงินต่อทองนะครับแต่เป็นรุ่นใหม่แล้วก็ผานพลิกชีวิตสำหรับคนที่มีปัญหาหนักหนาสาหัสก็ใช้ผานพลิกชีวิตได้นะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมครับ ธนบัตรนะเงินล้านนะครับใบละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์นะเรียกทรัพย์เรียกโชคนะครับแล้วก็ เทพการพนันเทพโกจีจอนะครับ นะรุ่นใหม่ก็มาแล้วปีใหม่แล้วรุ่นใหม่แล้วเราเตรียมวัตถุมงคลให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับได้เอาไว้ไปบูชานะให้ได้เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะปีนี้เป็นปีใหม่แล้วนะ ดาวทุกดวงจะยกข้ามราศีนะดาวเรียกว่าตรีเทพนะไม่ว่าจะเป็นราหูเป็นเสาร์เป็นพฤหัส กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับจะยกข้ามราศีกันหมดเลยชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับ นะคนที่แย่มานานเนี่ยชีวิตจะเปลี่ยนแน่นอนมันจะต้องดีขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับโชคดีปีใหม่ครับ